รัศมีแข เล่าปมในอดีตทำเพนิค โดนบูลลี่ผิวสีส่งผลให้ไม่กล้าใกล้ใครรัศมีแข เล่าปมในอดีตทำเพนิค โดนบูลลี่ผิวสีส่งผลให้ไม่กล้าใกล้ใคร เมื่อวันที่ หก เมษายน รัศมีแข ฟ้าเกลื่อนล้น มาร่วมงานเปิดตัวหนังสือ ประสบความสำเร็จของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ของมิวอกกี้ ไปรยา ม เวทีกิจกรรมกลาง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เลยมีโอกาสได้เปิดใจกับสื่อ เรื่องที่เจ้าตัวโพสต์ยาวความในใจ ที่โพสต์ความในใจล่าสุด จริงๆหนึ่งขีดกลางสองวันนี้คุยกับพี่หอม ต้นหอม ซอสกุลตลา เทียนไพโรจน์ถึงเรื่องนี้เราก็บอกกับพี่หอมตรงๆว่าเราไม่อยากเก็บไว้แล้วนะ เราไม่อยากแบกความรู้สึกนั้น เราเป็นคนที่โดนทำร้ายมาตั้งแต่เด็ก บวกกับเราเป็นผิวสี เราก็จะถูกมองว่าน่ารังเกียจ บางทีก็มีคำถาม เขาจะพูดว่ารู้จักใครบ้างไหม แนะนำให้รู้จักทีสิ คอขาวๆสะอาดอะไรแบบนี้ พอสิ่งทุกอย่างพวกนี้มันมารวมกันทำให้เราเกิดอาการแพนิค เวลาเพื่อนในวงการแรกมาจับมือ หรือพี่ลูกเคนมาหอมเนี่ย แรกๆเราจะแพนิค จะออกอาการเลยกลัวเขาจะรังเกียจเราหรอ มันไม่ใช่กลัวครับ มันจะมีเอ๊ะว่าเขาไม่รังเกียจเราหรอ แล้วเราก็จะคิดแบบนี้ไปทั้งวัน จนต้องมีการพูดคุยกัน ประมาณว่าพี่เกดไอรักอยู่นะ ประมาณนี้มันถึงจะโอเคขึ้น แต่สิ่งที่มันมาช่วยทำให้เรารู้สึกว่าอาการนี้มันดีขึ้น เมื่อเราไปเจอลูกดารา ลูกเพื่อนเพื่อนที่น่ารักรักเราอยากเล่นนะ แต่เราก็จะยังไงดี ก็ได้แต่ยืนมอง ก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนเอาลูกมาให้อุ้ม หรือล่าสุดคุณกรณ์กับพี่ริต้าก็เอาลูกมาให้อุ้ม เราก็อุ้มลูกเขาด้วยความแพนิค ถ้าเป็นความรู้สึกเราคือเขาต้องรังเกียจเราสิ เพราะเราโดนแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก อาการแบบนี้เป็นตั้งแต่เด็กหรือเป็นตอนที่กลับไทย เป็นตั้งแต่อยู่เมืองนอกเลยครับ จริงๆก็ติดตัวมาตลอด เราก็คิดว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง สุดท้ายมันยังมีอาการนี้อยู่ จริงๆเราอยากบอกว่าคนที่บูลลี่คนหรือทำร้ายคนอื่น อย่าคิดว่าต่อไปคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จแล้วหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วมันจะหายนะ มันไม่หาย สิ่งที่เราเล่าไม่ได้อยากให้คนมาสงสาร แต่เราอยากให้คนกลับไปคิดมากกว่าว่าเวลาเรากระทำอะไรกับคนอื่นไว้ มันเป็นแผลนะ บางทีเขาใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไร แต่ลึกๆข้างในมันมีสำหรับแขมันก็แอบน่ากลัวเหมือนกัน